ขาของเจนนี่จะเล็กไปไหนเนี่ยขนาดนานายังอึ้งมากสำหรับคุณแม่อย่างเจนนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรแม้กระทั่งรูปร่างและหน้าตาจนหลายคนต่างตะลึงและขอเคล็ดลับดูแลหุ่นด่วนๆแม้กระทั่งเพื่อนสนิทอย่างนานาไรบินายังแซวเรื่องขาของสาวเจนนี่ที่ล่าสุดได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว แอท นานาไรบินาเป็นภาพนานาคู่กับเจนนี่พร้อมแคปชั่นระบุว่าน้องคนข้างๆสิบแปดปีบริบูรณ์ขาจะเล็กไปไหนคะรักมึงนะเจี๊ยบ แอท เจนนี่ ไนน์ อีเลฟเว่น ในขณะที่สาวเจนนี่โพสต์ภาพเช่นกันระบุแคปชั่นว่ามันยังไงนะท่ามกลางชาวเน็ตเห็นแล้วต่างตะลึงขาของเจนนี่ทั้งบอกว่าชอบหุ่นแม่เจนนี่มากไอดอลค่ะขอขาขาเจนนี่เล็กไปดูไม่สง่าเหมือนเก่าลองเพิ่มนอนออีกสองกกเถอะค่ะขาเล็กมากเป็นต้น